กลุ่มสามเนี่ยค่อนข้างที่จะสะดวกรวดเร็วมากขึ้นในขออนุญาตย้ำอย่างนี้นะครับยี่สิบเจ็ด
ครับ
มกราเนี่ย สามล้านกว่าบัญชีก็เข้าใจได้ว่าอาจจะมีเขาเรียกอะไรบัญชีอาจจะมีปัญหาโน่นนี่นั่นระบบเน็ตระบบระบบอะไรก็แล้วแต่รัฐก็จะจ่ายอีกสามครั้งนะครับครั้งที่หนึ่ง สอง สามจากนั้นก็จะเปิดให้อุทธรณ์คนที่อยู่ในกลุ่มที่มีแอปแล้วจะบอกเอ้ยทำไมยังไม่ได้เลยครั้งที่หนึ่งก็ไม่ได้ครั้งที่มาเรียกอีกสามรอบก็ไม่ได้อันนี้ก็สามารถอุทธรณ์ได้เพราะว่าบางทีอาจจะมีข้อมูลทับซ้อนซึ่งรัฐบาลก็พยายามจะแก้ไขปัญหานี้คิดว่าปีนี้เนี่ยน่าจะจบทั้งหมดลงเลข
อีกไม่กี่วันนะคะ ก็จะถึงวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้ว เพราะฉะนั้นการดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนสำคัญที่สุด ต้องใส่ใจแล้วก็ให้รายละเอียดในการรับเงินจากทางภาครัฐ เพราะทางรัฐบาลเขาไม่มาย้ำให้เรานะคะว่าเราจะได้เงินแบบไหนได้เงินอย่างไร เพราะฉะนั้นค่ะ วิธีการตรวจสอบสิทธิ์ในการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทในเฟสที่สอง ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ท่านจะผ่านเกณฑ์หรือไม่ผ่านเกณฑ์ เช็คสิทธิ์อย่างไร รับเงินแบบไหน วันนี้รายละเอียดทุกประเด็นเพื่อป้องกันการตกหล่น แล้วก็เพื่อป้องกันการรับสิทธิ์ล่าช้า นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศ วันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามวิธีการตรวจสอบสิทธิ์ในการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาท ในเฟสที่สอง ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ว่าท่านจะเป็นผู้ผ่านเกณฑ์หรือไม่ผ่านเกณฑ์เช็คตรวจสอบอย่างไร ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐค่ะ ใครที่ทำไม่เป็นจะต้องทำแบบไหนนะคะ ซึ่งโครงการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทสำหรับผู้สูงอายุโดยทางกระทรวงการคลังเขากำหนดออกมาชัดเจนนะคะคุณผู้ชมว่าตอนนี้พี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุอยู่ที่ประมาณ สี่ ล้านคนเนี่ยผ่านการคัดกรองแล้ว และมีการนำรายชื่อเข้าสู่แอปพลิเคชันทางรัฐให้ตรวจสอบสถานะ ซึ่งจะเริ่มให้ตรวจสอบสถานะตรงกับวันพุธที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยขั้นตอนทั้งหมดจะมีทั้งหมด สาม ขั้นตอน ส่วนมากอยู่ในขั้นตอนที่สาม คือท่านอยู่ระหว่างการตรวจสอบสิทธิ์คือลงทะเบียนสำเร็จแล้ว ส่วนขั้นตอนที่สี่นะคะ ไม่ได้รับสิทธิ์คือหมายความว่าเราไม่ผ่านคุณสมบัติไม่ผ่านเกณฑ์ต่างๆ อันนี้สามารถยื่นอุทธรณ์ได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของขั้นตอนที่ห้า ใครที่มีการอัปเดตสถานะวิ่งขึ้นไปเป็นขั้นตอนที่ห้า ร่วมแสดงความยินดีด้วย ท่านเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์ผ่านโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองค่ะส่วนการจ่ายเงินค่ะ วิธีการจ่ายเงินเขาจ่ายเป็นเงินสด โอนตรงเข้าบัญชีให้ อันนี้คือสะดวกสบายมากๆนะคะ มากกว่าเฟสสามที่จะได้รับเงินเป็นการสแกนจ่ายผ่าน คิว อาร์ Code ด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นมาถึงเราโอกาสของเราแล้วเราต้องดำเนินการให้เรียบร้อย ใส่ใจรายละเอียดในการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน ไม่ใช่ว่ามีบัญชีเงินฝากผูกพร้อมเพย์แล้ว แต่ยังไม่เช็คนะคะว่าบัญชีของเรามีสถานะปกติหรือไม่ ถูกบัญชีอายัดหรือว่าไม่มีความเคลื่อนไหวหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องตรวจสอบให้เรียบร้อยเพราะป้องกันการตกหล่น ซึ่งการจ่ายเงินเขาจะจ่ายเงินโอนเงินในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพั ห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองค่ะ ส่วนวิธีการตรวจสอบสิทธิ์ก็ไม่ได้ยากนะคะ เข้าไปแอปพลิเคชันทางรัฐ กดปุ่มตรวจสอบสถานะ หรือเราจะใส่การยืนยันตัวตนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่ โอ ที พี ที่มีการส่ง เอส เอ็ม เอส กลับมา ก็จะสามารถเข้าสู่ระบบการแสดงผล สถานะการรับสิทธิ์ตามโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตถ้าหากท่านอยู่ในขั้นตอนที่สามคือตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบสิทธิ์ ขั้นตอนที่สี่ไม่ได้รับสิทธิ์ยื่นอุทธรณ์ได้เลย ขั้นตอนที่ห้าร่วมแสดงความยินดีด้วย ท่านเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นผู้สูงอายุนะคะ ไม่ใช่ว่าจะได้รับสิทธิ์ทุกคนนะ จะต้องเป็นผู้สูงอายุที่ผ่านเกณฑ์นะคะ แล้วก็มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ลงทะเบียนไว้แล้วผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะโดยจะมีการตัดสิทธิ์จากกลุ่มแรกก็คือได้รับเงินไปก่อนหน้านี้ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็ผู้พิการออกไปด้วย นอกจากนี้นะคะ ในส่วนของข้อมูลต่างๆที่ทางกระทรวงการคลังเขาจะให้สิทธิ์ใครที่ไม่ได้รับเงินพร้อมเพื่อนไม่ต้องตกใจไปเช็คบัญชีของตัวเองให้เรียบร้อย ท่านเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์แน่นอน แต่ท่านต้องตรวจสอบบัญชีพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยก่อนการรับเงินการรับเงินยืนยันว่าผูกบัญชีพร้อมเพย์จริง แต่ว่าถ้าหากเป็นหมายเลขโทรศัพท์ หมดสิทธิ์ในการรับเงินนะคะ ต้องไปเปลี่ยนเป็นหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก อันนี้เตือนแล้วนะคะ คุณผู้ชม นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากคุณผู้ชมค่ะ สำหรับการเช็คเงินโอนเงินนะคะ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สูงอายุในเฟสที่สอง ส่วนเฟสที่สาม แล้วก็กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน เราก็ยังคงต้องรอติดตามความคืบหน้าอย่างใกล้ชิดจากทางรัฐบาลว่าจะให้สิทธิ์เมื่อไหร่อย่างไรแบบไหนนั่นเองค่ะ ซึ่งหลายคนก็รอคอยนะคะ ไม่ใช่ว่าเดือดร้อนเฉพาะกลุ่มที่อยู่ในส่วนของเฟสสอง คนที่อยู่ในส่วนของบุคคลทั่วไป สิบหก ปีถึง ห้าสิบเก้า ปี เขาก็รอเงิน ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทด้วยเช่นกันค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ